ค่ะ หลังจากที่เรามัดไส้กรอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำมาตากนะคะ ตากลมตากแดดนะคะ โดย แนะนำให้ใช้เป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ มีซิปรูดนะคะ อันละประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ เอามาตากเพื่อป้องกันแมลงนะคะ แล้วก็ป้องกันฝุ่นเข้าค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบมากเปรี้ยวมากนะคะ ก็แนะนำให้ทิ้งไว้ประมาณสองคืนนะคะ ก็เราสามารถทำเล็กใหญ่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ใครชอบแบบอันเล็กๆก็มัดเป็นเล็กๆได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าตาไส้กรอกอีสานที่ทิ้งไว้ระยะเวลาหนึ่งวันครึ่งนะคะ มันก็จะเริ่มแห้งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลองไปย่างกินดูนะคะ ว่ารสชาติใช้ได้หรือยัง อันนี้เราจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะทำนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งนะคะ เราต้องชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่ามันได้ที่แล้วหรือยังนะคะ อ่า สภาพนี้ก็คือโอเคแล้วนะคะ กำลังดีนะคะ รสชาติแบบคล้ายๆแหนมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการนึ่งนะคะ เพื่อหยุดรสชาติให้เปรี้ยวได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อ่า ใช้ไฟปานกลางนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็อย่าลืมจิ้มจิ้มจิ้มไส้กรอกให้ทั่วนะคะ เพื่อที่ถ้าเกิดเรามาจิ้มตอนที่มันกำลังนึ่งเนี่ย น้ำมันก็จะพุ่งออกนะคะ เพราะว่าเป็นมันหมูนะคะ เนี่ยน้ำก็จะพุ่ง พุ่งปี๊ดออกมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องจิ้มก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งนะคะ การจิ้มเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้ไส้กรอกไม่แตกนะคะ เวลาเอาไปย่างนะคะ จะเคยเห็นนะคะ ไส้กรอกอีสานแตกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จิ้มเนี่ยแหละค่ะ มันมีฟองอากาศอยู่ข้างใน เราจะนึ่งจนหมูเริ่มสุกนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอามาตัดเชือกออกนะคะ แบ่งเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดออก เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแพ็คใส่ห่อกันนะคะ หลังจากที่เราตัดเชือกหมดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเอามาห่อกัน เราก็จะใช้เครื่องซีลสูญญากาศนะคะ เป็นเครื่องราคาประมาณพันกว่าบาทเนี่ยค่ะ เอามาใส่ เอามาใส่ถุงซีลนะคะ แบ่งเป็นแพ็คๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปเข้าเครื่องค่ะ ราคาเครื่องซีลนะคะ ก็จะมีอยู่หลายราคานะคะ ก็ลองหาซื้อกันดูนะคะ เวลาใช้นะคะ ก็จะเอาถุงพลาสติกแนบกับปากนะคะ แล้วก็กดซีลนะคะ เครื่องก็จะทำการดูดอากาศที่อยู่ในห่อนะคะ การทำแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยยืดอายุอาหารนะคะ ให้อยู่ได้นานมากขึ้นนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ก็จะทำหน้าที่ดูดอากาศจากในถุงนะคะ ให้หมดนะคะ พอทำเสร็จแล้วก็จะออกมาในรูปแบบเป็นแพ็คซีลแบบนี้นะคะ เราสามารถทำโลโก้ของเราเป็นสติกเกอร์นะคะ แปะเป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ แล้วก็จำหน่ายได้เลยนะคะ